สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ คลิปนี้ป๊อปจะมาอัปเดตนะคะ พวงคามที่เราเพาะเมล็ดไว้คลิปที่แล้วนะคะ ที่ป๊อปทำคลิปวิดีโอเพาะเมล็ดพวงคามนะคะ ว่าเพาะแบบไหนนะคะ เมล็ดถึงจะงอกเนาะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะ ยังไม่รู้เทคนิคในการเพาะเมล็ดพวงคาม บางคนได้เมล็ดมาแล้ว ลองเพาะดูแต่ว่าไม่ ไม่ไม่ไม่รู้วิธีเพาะที่ถูกต้องนะคะ เมล็ดเขาก็อาจจะไม่ค่อยงอกนะคะ อันนี้ป๊อปก็จะมาอัปเดตต้นพวงคามที่ป๊อปแยกไว้นะคะ ทุกคน อันนี้เกิดจากการเพาะเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีของป๊อปก็จะมีรอดที่ว่าเป็นต้นสูงป๊อปแยกมาชำแล้วก็จะมีนี่นะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าพวงคามที่เพาะจากเมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะป๊อปก็มาชำใส่ถุงไว้ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เมล็ดของป๊อปที่ป๊อปเก็บจากจากต้นนะคะ เมล็ดเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยเต่งนะคะ ก็คือเมล็ดส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็จะมีที่รอดออกมาก็ประมาณสี่ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นฤาษีผสมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีใหม่นะคะ ที่ป๊อปได้มาก็นำมาชำไว้ กะว่าจะขยายเพิ่มให้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็มีชะพูนะคะ ชะพูต่อจากคลิปที่แล้วที่ปักชำชะพูนะคะ ในแก้วน้ำพลาสติกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงไก่นะคะ เพราะว่าที่บ้านป๊อปเลี้ยงไก่เนาะ นี่ค่ะ เขาก็มีรากงอกมาที่ก้นของแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ชะพู เขาจะเป็นง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นมาลากขาดเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นชะพูต่อจากคลิปที่แล้วที่ป๊อปได้ทำคลิปปักชำชะพูไปนะคะ แล้วเขาออกมาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือซิกแซกนะคะ หรือว่าแคคตัสก้างปลานะคะ เนี่ยค่ะ ที่จำได้ไหมคะที่เราชำไว้คลิปที่แล้วนะคะ เขาเป็นแล้วนะคะ นี่มีทากข้างล่าง เขาเป็นแล้วแล้วเขาก็มีแตกกิ่งออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการ ชำซิกแซกแคคตัสก้างปลานะคะ หรือว่าชำใบชะพูแล้วก็ วิธีเพาะเมล็ดพวงครามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยัง ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวป๊อปจะ ปักหมุดนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์นะคะ เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของป๊อปนะคะ วิธีต่างๆ ใต้ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะคะ อยู่ที่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม คลิปวิดีโอของป๊อปนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะคะ ทุกคนเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกันเรื่อยๆมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ